เผื่อราคาเลยนะครับคันนี้เป็นรถเกรด A ด้วย สภาพยางเปลี่ยนยางมาเมื่อเดือน 7 ปีที่แล้ว ยางปี 20 แท้ และเป็นตัว EL
ลำดับที่ 29 ค่ะ Civic 1 หมายเลข 29 นะคะ Civic 1.8 EL ค่ะ ปี 20 แท้ค่ะ เกรด A หน้าสวยหลังสวยค่ะ ซื้อเลขไมล์ค่ะ ไมล์ 90,000 410 ค่ะ 410 ออนไลน์ นับ 1 410 เปลี่ยนค่ะ 412 ค่ะ 412 เปลี่ยน 414 เปลี่ยน 416 ค่ะ 416 ออนไลน์นับ 1 ค่ะ 416 ออนไลน์เปลี่ยน 418 418 ออนไลน์นับ 1 418 ออนไลน์นับ เปลี่ยน 420 422 ค่ะ 422 ออนไลน์ 1 ค่ะ 422 เปลี่ยน 424 ออนไลน์มาก่อน 426 หน้าร้านนะคะ 426 428 ค่ะ 428 นับ 1 ค่ะ เปลี่ยน 430 นะออนไลน์มาก่อน 432 นะคะ 432 หน้าร้านเปลี่ยน 434 ออนไลน์ค่ะ 436 ออนไลน์ 438 หน้าร้าน 1 ค่ะ 438 หน้าร้านเปลี่ยน 440 ค่ะ 440 442 42 ออนไลน์ 44 หน้าร้าน 1 ค่ะ 444 หน้าร้านนับ 2 444 เป็น 446 เป็น 448 448 หน้าร้าน 456 ตอนนี้ค่ะ 456 458 460 ค่ะ 464 ค่ะ 464 ออนไลน์เป็น 468 หน้าร้านนับ 1 468 เป็น 470 เป็น 472 472 หน้าร้าน 1 ค่ะ 472 หน้าร้านนับเป็น 474 474 ออนไลน์ 1 474 ออนไลน์นับ 2 474 ออนไลน์นับ เปลี่ยนค่ะ 476 เปลี่ยน 478 ค่ะ 2 ไม้นะคะ 478 ออนไลน์นับ 1 478 ออนไลน์นับ 2 4 7 8 ออนไลน์ นับ เปลี่ยนค่ะ 480 ค่ะ 480 ออนไลน์ 1 ค่ะ 480 เปลี่ยน 482 ค่ะ 482 ออนไลน์นับ 1 4 8 2 ออนไลน์นับ 2 4 8 2 ออนไลน์ นับ จบที่ราคา 482,000 บาทค่ะที่ออนไลน์ใหม่